โปรเจกต์ที่ หนึ่งจุดสาม Share Experience Project หน่วยงานที่ได้เข้าไปฝึกปฏิบัติการ เทศบาลตำบลดอนยายหอม ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม สภาพแวดล้อมของหน่วยงาน เทศบาลตำบลดอนยายหอม ตั้งอยู่ที่เขตอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม อยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอ ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองนครปฐมประมาณ สิบสาม กิโล ปัจจุบัน เทศบาลตำบลดอนยายหอม ตั้งอยู่ที่เลข เก้าเก้าเก้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม อาณาเขตนะครับ เทศบาลตำบลดอนยายหอม มีพื้นที่ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาทั้งหมด สี่จุดหกสี่ศูนย์ ตารางกิโลเมตร สอง วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัดภายในองค์กรก็คือ มีความเป็นกันเองระหว่างบุคลากรภายในองค์กรเป็นอย่างมาก แต่ก็มีความเคร่งครัดในเรื่องของการเคารพผู้ที่อาวุโสมากกว่า บรรยากาศภายในองค์กรไม่ได้มีความตึงเครียดมากนัก การติดต่อประสานงานต่างๆ ส่วนมากมักจะติดต่อประสานงานผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น ไลน์ สาม ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ได้เข้าไปฝึกในฝ่ายแผนกสำนักปลัด ภาระงานที่ได้รับมอบหมายหลักๆ ก็คือการเดินหรือรับส่งหนังสือหรือเอกสารราชการต่างๆ การนั่งทำงานที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ ที่ต้องคอยต้อนรับประชาชนที่มาใช้บริการที่สำนักงาน พร้อมทั้งคอยรับโทรศัพท์เพื่อประสานงานกับคนภายในองค์กร และรับโทรศัพท์ที่ประชาชนโทรเข้ามาติดต่อใช้บริการหรือสอบถามเรื่องต่างๆ สี่ เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่ได้เรียนมากับสิ่งที่ได้พบในหน่วยงาน จากที่เคยได้ศึกษาในสิ่งที่เรียนนำมาเปรียบเทียบกับการทำงานจริงๆนั้น พบว่าในหน่วยงานราชการมีการปฏิบัติงานตามขั้นตอนต่างๆ อย่างเป็นระเบียบแบบแผน แต่ก็พบว่าขั้นตอนการปฏิบัติงานบางอย่างไม่ได้เคร่งครัดหรือซับซ้อนอย่างที่ได้ศึกษาเรียนรู้มา ห้า ปัญหาอุปสรรค ปัญหาและอุปสรรคในการเรียนรู้หรือปฏิบัติงานก็คือ การมาปฏิบัติงานหรือฝึกงานแค่วันจันทร์ของแต่ละสัปดาห์ จึงทำให้ไม่สามารถที่จะจดจำรายชื่อของบุคลากรภายในองค์กรได้อย่างครบครัน จึงทำให้การติดต่อเดินเรื่องหรือการประสานงานต่างๆ เป็นไปได้อย่างไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าที่ควร หก แนวทางการแก้ไขปัญหา ระหว่างเวลาว่าง หรือระหว่างการเดินรับส่งเอกสาร ก็ใช้เวลานั้นในการทำความรู้จักกับบุคลากรภายในองค์กร หรือสอบถามชื่อจากพี่เลี้ยง เจ็ด แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ กลับไปฝึกฝนทักษะที่จำเป็นสำหรับการทำงานภายในองค์กร เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงาน ตัวอย่างเช่น การฝึกพิมพ์งาน หรือการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆในการทำงาน แปด ประเด็นใฝ่รู้ ขั้นตอนต่างๆ ที่ประชาชนต้องเจอเมื่อมาติดต่อขอใช้บริการต่างๆ ของทางเทศบาล
โปรเจกต์ หนึ่งจุดสาม Share Experience Project หน่วยงานที่ได้เข้าไปฝึกปฏิบัติการคือ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระพังโหม ตำบลทุ่งกระพังโหม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สภาพแวดล้อมของหน่วยงาน องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระพังโหม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่ที่ ห้า ถนนมาลัยแมน นครปฐมสุพรรณบุรี ตำบลทุ่งกระพังโหม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม อาณาเขตการปกครองมีพื้นที่ทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดยี่สิบห้า ไร่ หรือ เก้าจุดสี่ห้า ตารางกิโลเมตร ทางทิศเหนือติดต่อกับเทศบาลตำบลกำแพงแสน ทางทิศใต้ติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยขวาง ทิศตะวันออกติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำเขียว ทิศตะวันตกติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขวาง วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด คือ การยกมือไหว้ทักทายเมื่อเจอข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่สูงกว่า หรือบุคคลทั่วไปภายในองค์กร และการติดต่อประสานงานกัน ทางหน่วยงานจะใช้การติดต่อสื่อสารผ่านทางไลน์กลุ่ม หรือไม่เดินไปคุยประสานงานกันเอง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ได้เข้าไปฝึกปฏิบัติการในฝ่ายหรือแผนกกองสำนักปลัด ภาระงานที่ได้รับมอบหมายหลักๆ คือ จะเกี่ยวกับการคอยจดรับเลขหนังสือราชการ และการเดินส่งเอกสารไปตามฝ่ายหรือแผนกกองต่างๆ รวมถึงการนำเอกสารต่างๆ ที่ต้องให้ปลัดเซ็นนำไปไว้ที่ห้องปลัด เปรียบเทียบหลักการแนวคิดที่ได้เรียนมากับสิ่งที่พบในหน่วยงาน จากที่เคยได้ศึกษาจากการเรียนวิชาระบบงานสารบรรณและการจัดการสำนักงานมานั้น พบว่างานราชการมีการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และการทำหนังสือราชการมีขั้นตอนการทำอย่างไร และการเซ็นอนุมัติของหนังสือ การส่งหนังสือราชการเข้าไปตามฝ่ายหรือแผนกกองต่างๆ และการทำงานอย่างเป็นระบบ ปัญหาอุปสรรค ปัญหาและอุปสรรคคือเนื่องจากการฝึกปฏิบัติงานแค่วันจันทร์วันเดียวของแต่ละสัปดาห์ ทำให้เรียนรู้งานอย่างได้ไม่เต็มที่ และยังไม่ค่อยรู้งานมากสักเท่าไหร่ของภายในหน่วยงาน บางครั้งอาจจะทำงานล่าช้าไปบ้าง แนวทางการแก้ไขปัญหา งานไหนที่ไม่รู้ให้ไปถามพี่เลี้ยงเพื่อที่พี่เลี้ยงจะได้อธิบาย และคอยสอนงานให้ ควรจดและจำในการทำงาน และปฏิบัติงานให้คล่องและชิน การทำงานจะได้ไม่ล่าช้า แนวทางการพัฒนาตนเองจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ พัฒนาตนเองในด้านทักษะการทำงาน และความรู้ในการทำงานนั้น เพื่อสร้างประสบการณ์ทำงานให้แก่ตนเอง และเรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติงานจริงของภายในหน่วยงานราชการ ประเด็นใฝ่รู้ การเขียนแบบฟอร์มคำขอต่างๆ และการเขียนหนังสือราชการที่ถูกต้องที่นำมาใช้ในหน่วยงาน การทำเรื่องต่างๆของภายในหน่วยงาน
โปรเจคหนึ่งจุดสาม เทศบาลตำบลกำแพงแสน สภาพแวดล้อม ด้านหน้าเป็นทางเข้าสำนักงาน สำนักงานมีทั้งหมดสองชั้น ทางด้านซ้ายจะเป็นฝ่ายดับเพลิงและฝ่ายป้องกัน และทางด้านซ้ายของฝ่ายดับเพลิงก็จะเป็นโรงเรียนอินทรศักดิ์ วัฒนธรรมองค์กรที่เด่นชัด บุคลากรทำงานกันเป็นทีม ร่วมมือกัน จึงทำให้มีความสนิทสนมเป็นกันเอง เช่น ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือชั้นผู้น้อย เจอกันก็จะยกมือไหว้ และพูดคุยอย่างเป็นกันเอง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย คือการจัดทำหนังสือเบิกจ่ายของภายในสำนักงาน และดูเอกสารซ่อมบำรุงต่างๆในองค์กร ถ่ายเอกสารและพิมพ์หนังสือราชการอื่นๆ จากที่เคยศึกษาวิชาระบบงานสารบรรณมา ทำให้รู้ว่าการจัดทำเอกสารมีหลายขั้นตอนและต้องทำอย่างละเอียด ปัญหาและอุปสรรค เนื่องจากมีแค่วันจันทร์ จึงทำให้การทำงานไม่ต่อเนื่อง และทำให้การเรียนรู้งานไม่มากพอ